สวัสดีค่ะ รายการพรหมวิหารสี่ค่ะ จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปที่วัด
มงคลเทพตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าสำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็พาผู้ชมมาอยู่ที่วัดมงคลเทพเรามาติดตามชมกันให้จบคลิปเราจะมีเวลาอยู่ด้วยกันโดยประมาณสิบกว่านาทีแค่เพียงพักเดียวช่วยกันติดตามให้จบคลิปถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงอาจารย์นัทเราจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาให้สืบต่อไปติดตามเข้าไปที่ช่อง Nasiri Temple ช่องที่สองติดตามเข้าไปที่ช่องนัททาเวลไทย Temple ก็ขอฝากด้วยผู้ชม ที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ใครที่เข้ามาติดตามอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภการงานการเงินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเพราะว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไป สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อพุทธชินราชและพระพุทธรูปปางนาคปรก ก็ มาติดตามเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆเราจะนำเสนอรายการวัดต่างๆออกสู่สายตาผู้ชมไปเรื่อยๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปก็ล้วนแต่เป็น สาระดีๆมีประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องวัด เป็นรายการของทางวัดเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่เราก็อยากจะให้ผู้ชมและ เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วก็รู้จักตามวัดสถานที่ต่างๆตามวัดถ้ามีโอกาสก็จะได้ติดตามไปกัน ก็คือเหตุผลของเรามีเพียงเท่านี้เพราะว่าทุกวันนี้เราจะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา เวลาที่พวกเรายังมีเหลืออยู่ก็สร้างบุญทำกุศลกันเยอะๆทำความดีกันมากๆเพราะว่าบุญกุศลและความดีนี้ไม่ไปไหนก็จะติดตัวพวกเราไปตลอดเพราะฉะนั้นคนเราทุกวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพื่อนๆและผู้ชม วันนี้เราอาจจะคุยกันวันพรุ่งนี้เราอาจจะจากกันไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนของชีวิตของคนเราแม้กระทั่งอาจารย์หญิงและอาจารย์นัทเองจะจากโลกไปวันไหนเราก็ยังบอกไม่ได้เพราะฉะนั้น วันหนึ่งถ้าเราจากโลกไปแล้ว คลิปของเราเสียงของเรา ภาพเหตุการณ์ต่างๆของเราก็จะอยู่ในช่อง YouTube ก็จะเรียกว่าติดตาตึงใจเพื่อนๆและผู้ชมไปตลอดก็ช่วยกันติดตามไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณวิหารพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันที่บริเวณตรงนี้ สำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธองค์แล้วก็ หลวงปู่สด วันนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดมงคลเทพวัดมงคลเทพแห่งนี้ เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ บรรยากาศก็ไม่ถึงกับร้อนและก็ไม่ถึงกับครึ้ม เราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ออกสู่สายตาผู้ชมได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้ สำหรับวัดมงคลเทพนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดอำเภอบางคล้าแค่ไม่กี่กิโล ก็อยู่ที่ตำบลปากน้ำเพราะฉะนั้นเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่มาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด สถานที่ก็สะอาดเรียบร้อยน่าดูน่าชมเพราะว่าในตอนนี้ทางวัดก็มีการพัฒนาการหลายๆอย่างให้เกิดขึ้นไปในพุทธศาสนานี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์จักรพรรดิที่ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านบนเป็นองค์ใหญ่ แล้วก็มีลักษณะเป็นพระพุทธรูป ลวดลายตามรูปองค์ นับเป็นพันๆหมื่นๆองค์ ก็เป็นบารมีอันมหาศาลถ้าได้กราบสักการะบูชากราบไหว้ขอพรแล้วเราเชื่อเหลือเกินว่า บารมีของพระพุทธองค์นี้จะแผ่ผลไพศาลให้เพื่อนๆและผู้ชมได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ก็มีโอกาสก็มากัน วันนี้ อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญเท่าที่ทำได้เราจะทำเท่าที่สติปัญญาของพวกเรามีก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนา ไปตลอดและตลอดไปเรื่อยๆเราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจากโลกไปมิฉะนั้นขอฝากเสียงนี้ไว้ในคลิปนี้ อาจารย์หญิงและอาจารย์นัททำด้วยใจศรัทธาในพุทธศาสนานี้ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจสร้างบุญทำกุศล มุงหลังคาโบสถ์เนี่ยเช่นซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์อ่าหรือว่าจะทำรายการเกี่ยวกับเรื่องบุญทำรั้ว เขาเรียกว่ารั้ววัดหรือว่าสร้างห้องน้ำสร้างโรงทาน หรือสร้างศาลาการประเรียนหรือว่าสร้างอุโบสถหรือว่าสร้างโบสถ์ หรือว่าสร้างซุ้มประตูเข้าวัดจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นรายการบุญของทางวัดก็ทำเถอะนะครับอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็อยากจะขอให้ผู้ชมและเพื่อนๆได้สร้างบุญสร้างกุศลกันมากๆมีเวลาก็เดินทางเข้าวัดไปไหว้พระไปทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายสังฆทานก็ทำด้วยสังฆทานแห้งหรือจะมีอาหารสดด้วยก็ดีเพราะว่าการทำบุญถวายสังฆทานถ้ามีอาหารสดได้ยิ่งดีเลยเพราะฉะนั้นถ้า เราไม่มีเวลาใส่บาตรตอนเช้าตอนพระคุณเจ้าเดินก็ไม่เป็นไรเราก็ไปทำบุญถวายสังฆทานเอาตอนช่วงสายช่วงกลางวันก็ได้ มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็ พาผู้ชมมาอยู่ที่วัดมงคลเทพเยี่ยมชมไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นบริเวณชั้นล่าง สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่บริเวณชั้นบนก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์หรือองค์จักรพรรดิที่ประดิษฐานอยู่เป็นองค์สีเหลืองทองวันนี้อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็ เดินทางมาที่วัดมงคลเทพมาน้อมสักการะบูชาขอพรบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัด เช่นเราก็ต้องขอขมาสิ่งต่างๆก่อนบอกกล่าวกับ พระธรณีหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเราก็ค่อยถ่ายทำเพื่อเป็นการเผยแผ่มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็ ขอนำเสนอและเป็นการเผยแผ่สองคนกับอาจารย์หญิงให้ติดตามเข้ามาดูที่ในช่อง Nasiri Temple เราก็ขอเผยแผ่วัดโดยตรงเราก็ มีวัดอย่างมากมายติดตามเข้ามาในช่องของเราท่านจะเห็นวัดอย่างมากมายเลยและท่านก็เลือกไป ตามใจชอบ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์ก็ตรงนี้เป็นฝ่ามือเวลาเพื่อนๆและผู้ชมมาก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรตรงฝ่ามือตรงนี้ ก็ อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปให้ท่านได้ดูได้ชมทางคลิปของเรา เพราะว่าเราก็ทำเท่าที่สติปัญญาของเรามีเราก็บรรยายเท่าที่เราทำได้มิฉะนั้นถูกบ้างผิดบ้างขออภัยนะครับผู้ชม วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าพระพุทธองค์ตรงนี้ก็ มีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาแล้วก็มาเที่ยวเยี่ยมเยียนสถานที่มาทำบุญไหว้พระ มาน้อมสักการะบูชาขอพร ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆเป็นลวดลายอย่างมากมายตามรูปองค์ของพระพุทธองค์หรือว่าองค์จักรพรรดินี้เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับวัดวันนี้พวกเราตั้งใจมาที่นี่ มาเพื่อเป็นการ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ทำบุญไหว้พระน้อมสักการะบูชาขอพรเราก็ขอพรกันไปที่เสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากนั้นมาเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ตอนนี้อาจารย์หญิงก็เป็นผู้ถ่ายทำอาจารย์นัทก็เป็นผู้บรรยาย อากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปแต่ก็ยังพอไหว สำหรับผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะเราก็จะขอเป็นสะพานบุญให้หลังจากที่เราติดตามกันที่ วัดมงคลเทพนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามกันต่อไปเราจะไปวัดไหนเดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันในช่อง Nasiri Temple นะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็ พาผู้ชมมาอยู่ที่ วัดแห่งนี้ก็ใช้เวลากันโดยประมาณสิบกว่านาทีก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้า เราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อสด แล้วก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ภายนอก ก็ติดตามกันไปตรงนี้ก็เป็นลักษณะ อ่างลูกหินน้ำหมุน เยี่ยมชมกันไปอย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่า ท่านชมแล้วท่านต้องมีความสุข กับการชมภาพหรือว่าฟังคำบรรยายของเรา ถูกบ้างผิดบ้างไม่ว่ากันเราก็ทำเท่าที่สติปัญญาของเรามีเพราะว่าเราทำด้วยใจรักและใจศรัทธาเป็นที่สุด มิฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนก็เดินทางมาประหลาประลายก็มาจุดธูปจุดเทียนบูชาด้วยดอกไม้สดที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นบริเวณ สถานที่ เป็นลานของพระพุทธองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่ตรงนี้ วันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กันมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายๆรายการกันแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันไป ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆและผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิง Nasiri ด้วย เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทโหราศาสตร์ด้วย เพราะว่าปกติแล้วเราสองคนเป็นหมอดูโหราศาสตร์ทำนายดวงชะตาแก้ปัญหาชีวิต เพราะว่าคนเราทุกวันนี้มันมีปัญหากันอย่างมากมาย บางคนแก้ตรงจุดก็ดี ถ้าแก้ไม่ตรงจุดมันก็ไม่ดีขึ้น มิฉะนั้นเราต้องแก้ให้มันตรงจุดนะครับ มิฉะนั้นวันนี้ อาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมา เยี่ยมเยียนสถานที่พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์กันอ่ะช่วงนี้ติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาเกือบจะถึงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง อาจารย์หญิงและอาจารย์นัทก็จะต้องอำลาพาจากไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกอ่ะช่วงนี้เรามาชมดอกไม้สวยๆกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะหมดเวลาลงแล้วเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีก ช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ
ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ